จะบอกว่าค่ะ เมื่อก่อนนะ เอ๊ะอะอือไปเรียนคอร์สละสองสามหมื่นนะคะ เรียนหมดไปครึ่งล้านค่ะ ติดอยู่เรื่องเดียวกราบผัว อันนี้เรื่องจริงนะคะอีฉันพูดอะไรฉันพูดจริงหมดนะคะ แต่อาจจะไม่ถูกหูใครบ้างเป็นเรื่องปกติแหละเชื่อไหมว่าการกราบจะบอกนะ บางคนก็บอกสามีอายุน้อยกว่า บางคนก็บอกว่ากราบไม่ได้โน่นได้กราบไปเถอะหลับหูหลับตากราบไปเถอะ ถ้าอยากมีชีวิตที่ดีหลับหูหลับตากราบไปก่อนคุณกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาต่อเลยนะ ไม่ได้เคยกราบสามครั้งนะคุณ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดา ครูบาอาจารย์กราบตลอด เพราะฉะนั้นไม่ต้องสอนมั้ง ถูกต้องไหมคะ แต่อีกราบผัวเนี่ยมันอุ๊ยหรือบ้านคุณเรียกสามี ถ้าขอโทษนะคะบ้านคุณเรียกผัวนะคะอาจจะดูแบบว่านะแรงเนาะไม่แรงนะคะ จริงๆแล้วว่าไม่แรงผัวกับสามีคำเดียวกันนะคะ จะบอกว่ากลับกลับไปเถอะหลับหูหลับตากราบไปเถอะถ้ายังกราบไม่ได้ แต่พอวันหนึ่งอะค่ะที่ครูบอกว่าคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์เรากราบอยู่แล้ว แต่พอมาเพิ่มหลัวเข้าไปอีกคนนึงอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ากลับทำไมต้องกลับด้วยเหรอผัวตายแล้ว บางคนก็ผัวตาย บางคนก็ยังไม่มีผัวทำไงกราบไปเดี๋ยวได้ผัว ผัวตายแล้วกราบไปส่งถึงเขาที่สวรรค์นะคะเขาจะได้ไปอยู่ภพภูมิที่ดีอ่าไม่มีผัวก็กราบไปเดี๋ยวผัวก็มา เข้าใจนะคะ บางคนข้ออ้างเยอะแยะมากมายคิดโน่นคิดนี่ก็คิดเยอะไปเถอะแล้วก็ไงคะเออคลองความแก่ไปนะคะ ปีหนึ่งผ่านไปกราบก็กราบวะนะคะเออ กลับตอนแรกก็ฝืน เพราะอะไรเราอะเข้าใจว่าเราเก่งไงบอกโอ้เราแม่งเก่งเราแม่งแบบอีโก้เยอะอีโง่เยอะนั่นแหละว่าง่าย ๆนะคะ แต่พอหลังจากที่เราอะค่ะก้าวผ่านคุณเอ้ย เมื่อเวลามันลงล็อก เมื่อทุกอย่างสามีจะเปลี่ยน คนไม่มีสามีสามีจะมา สามีตายไปแล้วก็ส่งบุญให้สามี สามีก็ประทานพรให้มีผัวใหม่บางคนสามีกินเหล้าเมายา สามีเลิกเหล้าเลิกยา บางคนผัวให้เงินเดือนละพัน เอาทุกวันนี้ให้เดือนละหมื่น ทุกวันนี้ครูอะไม่ได้ต่ำกว่าแปดหลัก โอ้ยอย่าอิจฉาครู ถ้ากราบไม่ได้เท่าครูไม่ต้องอิจฉาครูนะคะกราบเยอะๆกราบจากฝืนๆก็กลายเป็นกราบไปกราบมาก็กราบเฉยๆไปไปมามาวันไหนไม่ได้กราบเหมือนแบบไม่ได้ตังค์อ่ะเข้าใจเนาะไหนจะเข้านอนวะ เอ้ยบางทีถึงขั้นแบบโทรศัพท์เลยนะเออเตอเมื่อไหร่จะจะขึ้นมาเนี่ยเร็วๆจะนอนแล้วนะอ่ะขอกราบก่อนว้ายอย่างเงี้ยจะบอกว่าพอถึงเวลานะคุณมันประหลาดมาก สามีเราไปหยิบไปจับไปทำอะไรลุ่งค่ะลุ่งเรืองค่ะ คือมันแปลกประหลาดมาก อาจจะทำอันนี้ก็ได้ตังค์จะจับอันนี้ก็ได้เงินครูเคยบอกใครหลายคนว่า คุณยิ่งยิ่งช่องว่างระหว่างการกราบของคุณมากเท่าไหร่อะรางวัลมันจะชิ้นใหญ่มากเท่านั้น สมมุติเนาะครูหนูกราบไม่ได้หรอกเขาเมาครูหนูกราบไม่ได้หรอกเขาตีเขาด่าลูกเขาดุหนูเขาตีหนูหรืออะไรก็ตาม ช่องว่างยิ่งเยอะทำให้เราอ่ะยิ่งมีของขวัญรออยู่ชิ้นใหญ่จำเอาไว้นะคะ ทุกคนอะไรที่ยากอะค่ะมันคือวันหนึ่งมันจะเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ ถ้าเราทำได้ เมื่อก่อนนะคะฝันไปเถอะว่าจะมาสอนใครให้กราบหลัว เพราะอีฉันคนนึงก็แบบปีหนึ่งนะคะถึงก้าวผ่านได้ ปีหนึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วคุณไปดูนะหลัวอีฉันนะไม่มีอะไรให้ติเลยค่ะนะคะเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบนะคะรัก